สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง Caspy Cosy Corner สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงหนังสือที่เราอ่านจบในเดือนมกราคมกันนะคะสำหรับเดือนนี้เนี่ยฟุกอ่านหนังสือจบไปทั้งหมด ยี่สิบสอง เล่ม เป็นนวนิยาย หก เล่ม และมังงะ สิบหก เล่มค่ะ เราก็จะมาเริ่มต้นถึงเรื่องที่เราให้เรตติ้งต่ำที่สุดกันก่อนนะคะ เรื่องนั้นก็คือเรื่อง Assassin's Apprentice เขียนโดย Robin Hobb เป็นเล่มที่หนึ่งจาก Farseer Trilogy ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กชายคนหนึ่งซึ่งเป็นบุตรนอกสมรสของเจ้าชายลำดับที่หนึ่งของอาณาจักรค่ะ ซึ่งทุกคนเนี่ยเขาก็วางตัวแล้วนะว่าเจ้าชายลำดับที่หนึ่งเนี่ยแหละที่จะเป็นกษัตริย์คนต่อไป การปรากฏตัวของเด็กชายคนนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดความระส่ำระสายในราชสำนักนะคะ เพราะว่าเจ้าชายลำดับที่หนึ่งเนี่ยยังไม่มีบุตรตามกฎหมายค่ะ เด็กชายถูกส่งตัวไปให้ Burrich เป็น Man at Arm หรือว่า Stable Master ของเจ้าชายลำดับที่หนึ่ง เขาก็ตั้งชื่อให้กับเด็กชายคนนี้ชื่อว่า Fitz Chivalry นะคะ คือเขาเป็นบุตรของ Chivalry เขาก็เลยตั้งชื่อนี้คือฟิสเนี่ยมันแปลว่าบุตรชายนะ ฟิสก็ได้เติบโตขึ้นในเมืองหลวงและ เขาก็ใช้ชีวิตไปวันๆนะ จนวันหนึ่งกษัตริย์เนี่ยก็มาเห็นตัวตนของเขา ก็เลยเรียกตัวมาแล้วก็ให้ข้อเสนอให้ตัวของฟิสเนี่ยมาเป็นมือสังหารของพระราชา แม้ว่าจะเรียกว่าข้อเสนอ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็เหมือนจะเป็นการกดดันนะว่าถ้าเขาไม่ยอมรับข้อเสนอนี้ เมื่อโตขึ้นฟิสก็ต้องถูกกำจัดแน่ๆ ตัวของฟิสเนี่ยเขาก็เลยยอมมาเป็นมือสังหารของพระราชา เรื่องเนี่ยก็เลยจะเกี่ยวโยงไปถึงเรื่องของบทเรียนฝึกหัดของการเป็นมือลอบสังหาร แล้วก็ภารกิจลับที่ฟิสเนี่ยถูกส่งไปทำนะคะ เรื่องเนี่ยก็จะเล่าผ่านการเติบโตไปทีละเล็กทีละน้อยของฟิสผ่านช่วงเวลาของการดูถูกเหยียดหยาม การดูแคลน การถูกรังเกียจจากคนรอบข้าง โดนทั้งทำร้ายทางจิตใจแล้วก็ทางร่างกาย ฟุกก็ออกจะตั้งความหวังค่อนข้างสูง เพราะว่าเห็นเรตติ้งใน Goodreads เนี่ยค่อนข้างดีเลย แต่ว่าเรื่องเนี่ยดำเนินไปค่อนข้างเหนื่อยๆสำหรับเรานะ สิ่งที่น่าสนใจคือช่วงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกแล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้าย ในช่วงระหว่างทางเนี่ยฟุกคิดว่ากว่าที่เขาจะพูดเข้าประเด็นน่ะลากน้ำมาเป็นบ่อเลย ถ้าสามารถลดน้ำตรงนั้นแล้วเพิ่มเนื้อเนี่ย คิดว่าน่าจะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่ชอบก็คือตัวละครในเรื่องเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีความหลากหลาย บทบรรยายจะมากกว่าบทสนทนา ทำให้เราเนี่ยเห็นความลึกของตัวละครนะว่าแต่ละตัวเนี่ยเขามีนิสัยหรือว่าการกระทำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เอาแค่พูดถึงเล่มนี้นะ ฟุกคิดว่าชีวิตของฟิสคือย่ำแย่มากๆเลยอะนึกภาพของเด็กอายุ สิบสี่ ที่จะต้องออกมาใช้ชีวิตเหมือนตัวคนเดียวไม่ได้รับความรัก คือมีคนเอาใจใส่เขาอยู่นะ หนึ่งถึงสอง คน แต่ชีวิตที่เหลือก็คือเป็นผู้ถูกกระทำที่ไม่สามารถต่อสู้อะไรได้เลยอะค่ะ คือความเป็นเด็กด้วยความที่ไม่มีอำนาจด้วย เขาก็คือเหมือนต้องยอมอยู่ใต้ฝ่าเท้าของคนอื่นนะ จุดที่บรรยายถึงความแบบทุกข์ความสาหัสของชีวิตของฟิสเนี่ยฟุกว่านักเขียนทำได้ดีมาก แต่ว่าการเล่านะคะฟุกว่ายังออกจะน่าเบื่อไปหน่อยสำหรับเราค่ะ ในเรื่องนี้เขาจะไม่มีการบอกนะว่าเป็นเรื่องราวในยุคของเมื่อปีคศไหน แต่ว่าในจินตนาการของเราเองอะเราคิดว่าเนื้อเรื่องน่าจะเกิดในช่วงยุคกลางประมาณนั้นนะคะ ใครที่ชอบ setting ประมาณนั้นก็อาจจะชอบเรื่องนี้ค่ะ สำหรับฟุกเนี่ยฟุกให้คะแนนไป สาม ดาวจาก ห้า ดาวนะคะ แล้วก็เล่มถัดไปเนี่ยยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะได้อ่านเมื่อไหร่ เพราะว่าพอจบเล่มแรกปุ๊บแบบไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยากจะอ่านเล่มต่อไปมาก แล้วก็พอจะคาดเดาได้ว่าในเล่มถัดไปเนี่ยชีวิตของฟิสน่าจะดิ่งลงไปอีก ก็คือถ้าเราอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าเออเราพอที่จะรับเรื่องแบบนั้นได้อะก็คงจะได้หยิบมาอ่านค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเนาะ เล่มถัดมานะคะ เป็นนิยายจีนแปลไทยค่ะ ชื่อเรื่องว่ายอดสามีของกุลสตรีอันดับหนึ่ง มีทั้งหมดสี่เล่มจบ เรื่องนี้เขียนโดยจิ๋วเย่หลิวฮั่ว เฉิงอุ๋ยจิน เป็นยอดกุลสตรีของเมืองหลวง คืองดงามทั้งหน้าตาแล้วก็กิริยามารยาท แต่ไม่มีใครรู้ความลับของเธอเลยนะคะ ว่าเธอเนี่ยเคยผ่านชีวิตในอดีตมาแล้วหนึ่งครั้ง และครั้งนี้นะคะ ก็เป็นชีวิตครั้งที่สองของเธอ ชีวิตในชาติแรกหวีจินเขาก็มีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะเหมือนจะดี แต่ว่ากลับแย่ คือเขาเนี่ยได้คู่หมั้นที่ทุกคนบอกว่าอุ๊ยสถานะคือดีมากมั่นคงมากๆ แต่ความจริงเนี่ยเธอดันกลายเป็นเหมือนคนที่เข้ามาขัดขวางความรักระหว่างน้องสาวฝาแฝดของเธอกับสามีของเธอ คือตัวสามีของเธอในชาติแรกเขาว่าเข้าใจผิดว่าหวีจินน่ะคือตัวของน้องสาวที่เคยช่วยชีวิตเขาไว้ เขาก็เลยไปขอมั่น ทีนี้เนี่ยพอมารู้เรื่องความจริงทีหลังเนี่ยก็เลยเกิดอาการกระอักกระอ่วนนะ นางเอกเขาก็เลยเหมือนโดนทอดทิ้งไกลๆ แล้วก็เสียชีวิตตอนที่คลอดลูก แถมลูกชายคนเดียวของนางเอกเนี่ยก็จบชีวิตอย่างอเนจอนาถตอนที่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่ด้วยซ้ำ พอมาในชาตินี้อ่ะหวีจินเขาก็เลยต้องพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเลือกสามีคนใหม่เพื่อความมั่นคงแล้วก็ความสบายในชีวิต คือชาตินี้ตั้งใจแล้วว่าจะต้องไม่ตายอีก ซึ่งเมื่อนางเอกเนี่ยย้อนเวลากลับมานางเอกเขาก็ได้พบกับท่านอาเก้า ท่านอาเก้าเนี่ยเป็นบุตรของอนุของท่านปู่ของนางเอกเนาะ ก็ไปถูกเลี้ยงอยู่นอกบ้าน แล้วก็เป็นคนเดียวในบ้านนี่แหละที่ได้ตำแหน่งขุนนางที่ค่อนข้างดี แล้วก็ดูจะเป็นอนาคตของที่บ้านได้ แต่ว่าคนจากบ้านใหญ่เขาก็เกลียดชังท่านอาเก้าเนาะ ด้วยสถานะของนางเอกกับท่านอาเก้าเนี่ยก็เหมือนคล้ายๆกันนะ ตัวนางเอกเขาก็เหมือนไม่ได้มีครอบครัวที่รักเอาใจใส่มากนะ ท่านย่าก็มองแค่ว่านางเอกเนี่ยมีประโยชน์หรือเปล่า คือถ้าไร้ประโยชน์ก็พร้อมที่จะเขี่ยทิ้ง ส่วนของท่านอาเก้าเนี่ยเขาก็ไม่มีใครรักเขาอยู่แล้วนอกจากท่านปู่ที่ดูจะใส่ใจเขาหน่อย ตอนหลังเนี่ยนางเอกเขาก็ได้มารู้นะว่าตัวตนที่แท้จริงของท่านอาเก้าเนี่ยคือรัชทายาทที่หายตัวไป แล้วท่านปู่เนี่ยก็รับตัวของรัชทายาทคนนี้มาอยู่ในบ้าน แล้วก็ให้ชื่อว่าเป็นลูกชายคนหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยนางเอกเขาก็เลยเหมือนได้รับความช่วยเหลือจากท่านอาเก้าหรือว่ารัชทายาทนะคะในการช่วยนางเอกในการแบบใช้ชีวิตอยู่ในเรือน เล่มหนึ่งถึงเล่มสองเนี่ยฟุกชอบพอสมควรเลยนะ ก็จะเป็นเรื่องราวของอีจินในการใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเอาตัวรอดไปวันๆแล้วก็หาหนทางในการหาสามีที่ดีให้กับตัวเอง คือนางเอกเขามีความพยายามมากๆเลยนะในการที่จะหาผู้ชายสักคนหนึ่งมาแบบอยู่กับชีวิตของตัวเองอะแต่ว่าเราอ่านไปแล้วเราก็พยายามทำความเข้าใจนะว่ามันเป็น setting แบบยุคโบราณอะนะ ผู้หญิงก็ไม่ได้สามารถทำงานหาเงินเองได้ ก็จะต้องมีใครสักคนที่ให้ตัวเองไปพึ่งพิงอะนะ คือนางเอกอะเขามีความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ค่อนข้างซับซ้อน นางเอกเกิดมาก็เป็นฝาแฝดคนพี่นะ จากบ้านรอง ทีนี้เนี่ยบ้านหลักเขาไม่มีลูก ท่านย่าก็เลยส่งนางเอกอะให้ไปเป็นลูกของบ้านใหญ่ ทีนี้สถานะมันก็ครึ่งๆกลางๆอะเป็นคนในบ้านก็จริงแต่ว่าไม่ใช่ลูกแท้ๆ ท่านแม่ก็เลยไม่ได้เอาใจใส่ดูแลนางเอกมาก ไม่ได้คิดเพื่อนางเอกถึงอนาคตเรื่องหาสามีอะไรอย่างเงี้ยนางเอกเขาก็เลยต้องขวนขวายด้วยตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้ทำได้ดีตรงที่นางเอกเขารู้สถานะที่แท้จริงของท่านอาเก้าหรือองค์รัชทายาทเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกเลย ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของสองคนนี้ดูไม่แปลกสำหรับเรานะ คือถ้ามันยังดำเนินต่อไปด้วยความรู้สึกว่านางเอกมองเป็นท่านอามาตลอด แต่ว่าตัวของท่านอาเก้าหรือพระเอกเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่านางเอกไม่ใช่หลานอะแล้วตอนหลังจะมารักกันมันก็คงจะรู้สึกแปลกมากเลยเนาะแต่ว่าเรื่องนี้ทำให้นางเอกเขารู้เร็วก็เป็นเรื่องที่ดี ในสองเล่มแรกเนี่ยมันเลยมีความสนุกในเรื่องของการวางแผนการเอาตัวรอดต่างๆของนางเอกสเกลของปัญหาก็จะไม่ได้ยิ่งใหญ่มาก นางเอกเขาก็เป็นคนเก่งในระดับหนึ่งอะนะก็สามารถเอาตัวรอดไปได้ จุดที่ไม่ชอบเนี่ยก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่นางเอกเนี่ยเขาได้เข้าวังนะนางเอกก็ดันมี skill ความเก่งขึ้นมาโดยที่เหมือนกับเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาไปเรียนรู้จุดๆนั้นมาจากที่ไหนอะนะดังนั้นเนี่ยพอเหมือนกับเจออุปสรรคอะไรเจอการตีกับฮองเฮาอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าสถานการณ์ถูกคลี่คลายได้แบบง่ายมากๆซึ่งมันไม่ได้ convince เราให้เชื่อสักเท่าไหร่นะว่าเฮ้ยนางเอกเขาเป็นคนเก่งอย่างนั้นจริงๆ แล้วส่วนตัวพระเอกเองเนี่ยเขาก็คืออยู่นอกวังมาสิบกว่าปีเลย เพิ่งจะกลับเข้าวังมา แต่เขาก็ดันมีเหมือนฐานอำนาจที่ยิ่งใหญ่มีคนของตัวเอง คือสามารถกำจัดอุปสรรคได้แบบง่ายอะเลยรู้สึกว่าเรื่องนี้ออกจะเป็นแบบแนวง่ายๆนะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบอะไรที่เป็นแบบจบสุขนิยม สายแบบนางเอกพระเอกเก่ง อุปสรรคไม่เยอะชนะทุกสิ่งไม่เคยล้มเลยอะไรประมาณนั้นนะคะสำหรับเรื่องนี้เนี่ย overall ฟุกก็เลยให้ไป สามจุดห้า ดาวค่ะ เรื่องถัดมานะคะเป็นมังงะเรื่องยาวอีกเรื่องนึงค่ะ เรื่องนั้นนะคะชื่อเรื่องว่า Real Clothes เขียนโดยซาโตรุ มุคิมุระ มีทั้งหมด สิบสาม เล่มจบ เรื่องราวเนี่ยจะเป็นเรื่องราวในวงการของแฟชั่นแล้วก็ retail นะคะ นางเอกเนี่ยเขาชื่อว่าคินุเอะ คินุเอะเนี่ยเป็นพนักงานขายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง แล้วเธอเนี่ยก็ถูกโยกย้ายให้ไปอยู่แผนกเสื้อผ้าสตรี ตัวของคินุเอะเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่เคยใส่ใจเรื่องเสื้อผ้ามาเลยนะ ชีวิตวันๆเนี่ยหยิบเสื้อผ้าตัวเนี้ยมาใส่ได้ออกไปข้างนอกได้ก็คือโอเคแล้ว ไม่ได้สนใจว่าเทรนด์ในตอนนี้เป็นยังไงหรือว่าเสื้อผ้าพวกนี้มันสำคัญยังไง แต่ว่าด้วยความที่เธอเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจของเซลล์อยู่ในตัวนะ เธอก็เข้าไปทำงานนี้แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้งาน ตัวของคินุเอะเนี่ยก็เลยได้เริ่มศึกษาแล้วก็เห็นความสำคัญของเรื่องของเสื้อผ้า แล้วก็เจอความท้าทายต่างๆ แล้วก็เริ่มสนุกไปกับงานที่เธอกำลังได้รับมอบหมายอยู่สำหรับเรื่องนี้เราชอบตั้งแต่ตอนเปิดเรื่องเลย ด้วยความที่ตัวทุนเดิมของเราคือเราเป็นคนที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับแฟชั่นอยู่แล้วอะพอได้มาอ่านเรื่องนี้ก็เลยรู้สึกมีความคิดในแง่บวกตั้งแต่เริ่มต้น เรื่องนี้มีกลิ่นอายเล็กๆที่คล้ายกับเรื่อง Devil Wears Prada นะคะ คือมันจะมีความคล้ายกันแค่ตรงที่หัวหน้าเป็นคนที่แบบว่ามีเซนส์ที่ดีทางด้านแฟชั่นมากๆ แล้วก็เป็นที่ยำเกรงของพวกลูกน้อง อีกเรื่องนึงคือนางเอกเนี่ยเขาเป็นคนที่ออกจะเป็นคนอวบๆไม่ได้ตรงตาม beauty standard เป็นคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องเสื้อผ้ามาก ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับแฟชั่นเลย แล้วก็ต้องได้มาเรียนรู้งานด้วยความจำเป็น แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีความแตกต่างไปเลยเนาะ คือนางเอกเขาเป็นคนที่มีไฟแรงแล้วก็ใจคือสู้มาก เริ่มต้นจากการเป็นเซลล์ก่อน ทีนี้เนี่ยนางเอกเขาก็ได้ย้ายไปอยู่แบบแผนกจัดซื้อต่อ แต่ก็ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของเสื้อผ้าแฟชั่นของผู้หญิงอะนะ นางเอกเขาจะเป็นคนชอบทำงาน แล้วก็จะได้มีเหตุการณ์ที่ได้เดินทางไปต่างประเทศ มีการฝึกภาษา นางเอกเนี่ยไม่ใช่คนที่เก่งมาตั้งแต่แรก คือมีช่วงที่ตัดสินใจผิดพลาดด้วยเหมือนกัน แต่หลังจากนั้นเนี่ยตัวนางเอกเขาก็มีการพัฒนา มีการเรียนรู้ แล้วก็เริ่มเติบโตมากขึ้น จุดนี้คือจุดที่เราแบบชอบมาก เพราะว่าเราเห็นเลยว่านางเอกในเล่มแรกกับเล่มที่สิบสามอ่ะ คือต่างกันอย่างกับเป็นคนละคนเลยอะแต่ว่าระหว่างทางมันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้เราเห็นว่าก็สมควรแล้วที่เขาจะกลายมาเป็นคนคนนี้ในเล่มสุดท้าย จุดที่น่าสนใจสำหรับเรื่องนี้เนี่ยคือเรื่องของการสนับสนุนให้ผู้หญิงขึ้นมาเป็นหัวหน้า เพราะอย่าลืมว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วเขียนเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ แต่ในเรื่องอ่ะก็มีการพูดและเรื่องว่าการเอาผู้หญิงเข้ามาทำงาน มีการผลักดันให้ผู้หญิงเริ่มมาเป็นหัวหน้าบ้าง โดยที่พยายามลบทัศนคติที่ว่าเดี๋ยวผู้หญิงก็ต้องลาออกไปเลี้ยงลูก เรื่องเนี่ยแฝงความสำคัญของเสื้อผ้าอยู่ไม่ใช่แค่การว่าเป็นเสื้อผ้าที่สามารถสวมใส่ได้ แต่ว่าเสื้อผ้าเนี่ยมีอิทธิพลต่อหลายๆเรื่องนะ เรื่องทั้งความสำเร็จในการทำงาน เรื่องของความเหมาะสมต่างๆ การสร้างอิทธิพลให้กับผู้หญิงเสริมสร้างความมั่นใจ ถึงแม้ว่าในเรื่องอาจจะมีบางคนบางตัวละครที่อาจจะมีทัศนคติโบราณสำหรับยุคปัจจุบันไปแล้วอะแต่ก็พยายามที่จะเข้าใจเนอะแล้วก็ตัวละครหลายๆตัวเขาก็มีการพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้นคือจะไม่ได้โฟกัสแค่ตัวของคินุเอะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีนะคะมีเรื่องของ love line ด้วยแต่ว่าก็จะไม่ได้หนักมากแล้วก็เรื่องส่วนใหญ่เน้นอยู่ที่การทำงานการฝ่าฟันอุปสรรคของคินุเอะในวงการแฟชั่นในห้างสรรพสินค้าสำหรับเรื่องนี้นะคะ overall ฟุกก็ให้ไปสี่ดาวจากห้าดาวถัดมานะคะก็ยังคงเป็นมังงะอยู่ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะชื่อเรื่องว่าเหตุผลที่เรารักกันเขียนโดยมาสอกมานิไม่แน่ใจว่าชื่อคนวาดเขาอ่านว่ายังไงนะคะเรื่องนี้ชื่อมาขนาดนี้นะคะก็จะเป็นมังงะแบบสายโรแมนติกค่ะตอนนี้มีแปลไทยออกมาทั้งหมดสามเล่มเป็นเรื่องราวความรักที่เกิดในออฟฟิศแห่งหนึ่งค่ะเรื่องราวเนี่ยก็จะไม่ได้มีอยู่แค่คู่เดียวก็จะมีหลายๆคู่จากหลายๆแผนกแต่ว่าคนทั้งหมดเนี่ยก็จะมีการรู้จักกันต่อเป็นแบบทอดๆโยงใยกันนะคะเป็นจุดที่ฟุกก็ชอบมากเพราะว่ามันมีความแบบเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้เรามองเห็นจากในมุมมองของตัวละครตัวอื่นๆด้วยเรื่องเนี้ยก็จะมีความเป็นแบบมังงะของผู้ใหญ่มากขึ้นเพราะว่าตัวละครส่วนใหญ่ก็จะอายุสามสิบบวกกันแล้วแล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยเขาก็จะมีปมของตัวเองนะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะโยงกับเรื่องของความมั่นใจในตัวเองก็จะมีการพูดถึงของตัวละครหญิงที่มีความสูงเกินค่าเฉลี่ยมาตรฐานนะก็จะมีความแบบไม่มั่นใจผู้ชายบางคนก็จะมาพูดว่าเนี่ยเธอในตัวสูงนะจะมีผู้ชายคนไหนกล้ามายืนข้างๆแบบผู้ชายเสียความมั่นใจหมดเลยหรือว่าเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่มีร่างกายค่อนข้างปึกบืนแล้วก็จะมีความกลัวเล็กๆแบบว่าตัวเองจะกลับไปอวบอ้วนเพราะว่าเป็นคนที่แบบชอบกินน้ำตาลมากซึ่งพวกเขาเนี่ยก็จะได้เจอคนที่เหมือนยอมรับความเป็นตัวตนของตัวเองยอมรับที่ว่าร่างกายเป็นแบบนี้จิตใจเป็นแบบนี้เรื่องราวนะคะดำเนินไวแบบมากแต่อย่าถามถึงพล็อตนะว่าพล็อตเป็นยังไงอะคือเราอ่านเอาแบบฉากความแบบหวานๆอะไรแบบนั้นเลยค่ะคือพูดได้เลยว่าเนี่ยคือมังงะสายเติมน้ำตาลนะนะด้วยความที่ตัวละครส่วนใหญ่เขาเป็นตัวละครที่เป็นผู้ใหญ่แล้วอายุมากกว่าสามสิบเวลาที่เจอปัญหาอะไรเนี่ยพวกเนี้ยก็จะไม่ค่อยมีความลังเลโลเลสักเท่าไหร่คือคิดได้ตัดสินใจได้แล้วก็ลงมือทำเลยก็ค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วเราก็ชอบในจุดๆนั้นนะนะถึงแม้ว่าเราจะพูดว่ามันเป็นมังงะสายหวานอะแต่ว่าชีวิตมันก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปอะเนาะมันก็จะมีบางช่วงบางตอนที่ตัวละครเนี่ยเขาทะเลาะกันซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออก็คนมันรักกันมันก็ต้องมีเรื่องให้ทะเลาะกันบ้างเนาะบางเรื่องที่เราไม่ชอบอะไรเงี้ยต้องมีการอดทนก้ำกลืนแต่ว่าเรื่องแบบนั้นก็จะเกิดขึ้นแป๊บเดียวค่ะสุดท้ายตัวละครเขาก็จะมานั่งพูดคุยเคลียร์ใจกันคือรู้สึกว่าเหมือนเป็นตัวอย่างของการสร้างความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะว่ามันจะต้องแบบขึ้นอยู่กับการพูดคุยให้มากๆทำความเข้าใจกันให้มากๆก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เราชอบนะแล้วก็อยากจะให้แปลไทยเล่มอื่นๆออกมาเร็วหน่อยก็จะมีหลายตัวละครที่เราเอาใจเชียร์เอาใจลุ้นเพราะบางคู่เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ลงเอยกันนะนะสำหรับเรื่องนี้เล่มที่หนึ่งฟุกให้ไป สี่ดาว แล้วก็เล่มสองเล่มสามฟุกให้ไปห้าดาวค่ะ มาที่เล่มสุดท้ายของเดือนนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่า The Martian เขียนโดย Andy Weir เรื่องนี้เป็นแนวแบบ Sci-fi Adventure แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอวกาศนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของมาร์ค วัตนีย์เขาเป็นนักบินอวกาศที่ได้ไปทำภารกิจสำรวจดาวอังคารกับเพื่อนร่วมทีม ในตอนนั้นเองเนี่ยก็มีพายุลมโหมกระหน่ำเนี่ยทำให้ภารกิจถูกยกเลิก และทุกคนเนี่ยก็ถูกสั่งการให้อพยพกลับไปที่ดาวโลก ตัวของวัตนี่เนี่ยก็บาดเจ็บกระทันหันนะคะ เพื่อนๆก็คิดว่าเขาว่าตายไปแล้ว ก็เลยขึ้นยานแล้วก็กลับกันไป ตัววัตนี่ลืมตาขึ้นมาอีกทีก็เจอว่าเหลือตัวคนเดียวอยู่บนดาวอังคาร เขาก็เลยต้องพยายามใช้ความรู้ของตัวเองนะคะ ในการพยายามเอาตัวรอด แต่ว่าความลำบากก็คืออยู่ที่จุดนี้ คือเขาว่าไม่สามารถที่จะสื่อสารกับคนภายนอก ไม่สามารถที่จะสื่อสารกลับไปที่ดาวโลกได้ หรือถึงแม้ว่าเขาจะสามารถสื่อสารได้อะเสบียงที่มีอยู่ก็น่าจะไม่พอจนถึงวันที่ยานนั้นถัดไปเนี่ยจะมาถึงที่ดาว เขาก็เลยจะต้องขุด skill สารพัดอย่างนะ มาใช้เพื่อที่จะเอาตัวรอดไปวันๆให้ได้ก่อน ระหว่างรอที่จะหาวิธีในการขอความช่วยเหลือ เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่เรารู้สึกตื่นเต้นแบบงงๆ ไม่ได้มีความคาดหวังอะไรมาก เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ได้อ่านไซไฟมาเยอะ เนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นการอธิบายถึงการเอาตัวรอดของวัตนี่ว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง วัตนี่เนี่ยเป็นคนที่ฉลาดสมกับที่ได้มาเป็นนักสำรวจอวกาศอะเนาะ คือเขาก็จะใช้ความรู้ทางด้านวิศวะชีววิทยาพฤกษศาสตร์ เอามาใช้แบบจัดเต็มมาก เอามาดัดแปลงวัสดุต่างๆ เอามาใช้ในการปลูกพืชหาเสบียงของตัวเอง ความรู้แล้วก็ข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยมีการใช้ค่อนข้างเยอะมากในเนื้อเรื่อง แต่ส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่าถูกยัดเยียดจนมากเกินไป ในเรื่องเองอ่ะก็มีการแฝงความตลกไว้ด้วยนะ ซึ่งมันก็มีบ้างเล็กน้อย ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าหดหู่ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีมากจนเกินไป เพราะว่าอย่าลืมอีกว่าสถานการณ์ในตอนนี้ของวัดนี่อ่ะเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะต้องเครียดนะ เพราะว่าเอ้ยอยู่ตัวคนเดียวอ่ะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเอาตัวรอดต่อไปได้ยังไงต่อให้ตอนเนี้ยใช้ชีวิตได้อยู่ ต้องยอมรับเลยว่านักเขียนเขาเขียนเก่งแล้วก็สร้างสรรค์มากๆ ในความคิดของเราอ่ะปกติถ้าได้รู้ว่าเป็นนิยายแบบแนว survival ปุ๊บอะเราจะจินตนาการไปว่าเรื่องราวมันจะต้องออกมาในแนวแบบหดหู่แน่ๆเลย แต่สำหรับเรื่องนี้นักเขียนเขากลับสามารถที่จะเล่าออกมาในรูปแบบที่ทำให้รู้สึกว่ายังมองเห็นแสงแห่งความหวังอยู่ ด้วยความที่มันมีมุกตลกด้วย แล้วก็ความที่เป็นคนที่ใจฮึดสู้ของวัดนี่ด้วย มันทำให้เรื่องราวอ่ะไม่ได้มืดมนจนเกินไป เป็นเรื่องที่อ่านแล้วก็รู้สึกว่าเราเอาใจเชียร์ตัวละครนะอยากให้เขาว่าเอาชีวิตรอดแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือ เป็นเรื่องที่แบบแนะนำทุกคนมาก ฟุกคิดว่าใครที่เหมือนกับฟุกอะที่ไม่ได้อ่านแนวไซไฟเยอะสามารถอ่านเรื่องนี้ได้แล้วก็คิดว่าน่าจะสนุกไปกับเรื่องนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับเล่มนี้นะคะพูดมาขนาดนี้ ได้ ห้า ดาวอยู่แล้วแน่นอนค่ะ และนั่นก็คือหนังสือทั้งหมดที่ฟุกอ่านจบในเดือนมกราคมนะคะสำหรับของเดือนกุมภาฟุกจะตัดไปเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่งั้นคลิปจะยาวจนเกินไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเท่านี้แหละค่ะ ถ้าใครมีเรื่องอะไรอยากมาพูดคุยกันก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย